วิธีที่กำจัดความรู้สึกที่ไม่ดีอะค่ะได้ง่ายดายที่สุดอะค่ะเวลาที่เราอะค่ะมีอารมณ์ที่ไม่ดีกับสถานการณ์ อารมณ์ไม่ดีกับผู้คน อารมณ์ไม่ดีกับเหตุการณ์นะคะและเราอะค่ะจะทำให้เรารู้สึกว่ามันแย่มากแล้วเราเราคิดว่ามันไม่ดีมากๆเลยอะแล้วเราก็ไม่อยากอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะคะและวิธีที่เราจะกำจัดความรู้สึกที่ไม่ดีอันนั้นออกไปจากใจเราได้นะคะ คือเติมความรักค่ะ เราเติมความรักให้กับสถานการณ์นั้น แล้วก็เติมความรักให้กับ คนที่เราคิดว่าเรารู้สึกไม่ดีกับเขาอะค่ะ เราลอง มองความรักเมตตาเขาสักนิดหนึ่งอะค่ะ แล้วก็มันจะก็กลายเป็นความรู้สึกที่ดีกลับมาให้กับตัวเขาและตัวเราด้วยนะคะ เพราะการที่เรากำจัดความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปจากเราบ่อยๆอะค่ะ มันก็จะเป็นเหลือแต่ความรู้สึกที่ดีๆ ที่จะมีให้ในตัวเราแล้วก็ให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะ เพื่อนๆลองมาทำกันดูนะคะว่าการที่เราอะค่ะเอาความรักใส่เข้าไปแทนที่ความรู้สึกไม่ดี มันจะช่วยให้เพื่อนๆดีขึ้นไหม แล้วถ้าใครลองทำดูแล้วแล้วมันเป็นยังไงลองคุยกันมาบอกกันบ้างนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ Love Love.